Tu fais quoi? Tu fais un
มีแฮง มีแฮงยาวยาว <laughs> ก็ยังเหมือนเหมือนอาหารอยู่บ่พี่น้อง
Hmm. Où est-ce qu'il est pas dans la maison? Ah, il est là-bas sur le pont. Ça va alors. Moi, j'avais une question là. Est-ce que c'est normal qu'il y ait un panier qui a sauté sur le camping-car? Hein? T'avais vu ça, toi?
สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้สาวเดือนได้ <laughs> ข้าวปุ้นค่ะพี่น้องข้าวปุ้น ข้าวปุ้นปลากระป๋องแม่พี่น้องจ๋านี่แม่ปลากระป๋องนี่ล่ะจ้าปลากระป๋อง เคยกินบ่จ้า <laughs> ใส่อันกระชายใส่เครื่องหอมๆพี่น้องเอ้ยนี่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  ข้าวปุ้นน้ำยาปลากระป๋องบ่มีหยังค่ะตีนไก่ก็บ่มีลูกชิ้นก็บ่มี อืม คืออยากแบบนี้แม่จ้า ผักซางอ่างหยากะหลายคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยนี่มีสะระแหน่เนาะมีสะผักซี่เนาะมีอันถั่วงอกกับพี่น้องมีบักแตง กาดซอยและดีดสลัดค่ะพี่น้องจ้านี่จ้ากะปิแกมกับพริกสด แซ่บเข้ากันได้พี่น้อง แซ่บอีหลีจ้า <laughs> แก้เมื่อยกันนะ บ่ได้แก้เมื่อยน้ำสาวเดือนมาเด้อจ้าเด้อเฮ็ดงานนี่เมื่อยค่ะอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย งานหลายหลายค่ะพี่น้องจ้า ข่อยเฮ็ดอัน ห้องอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยทั้ง ขัดส้วมทั้งเปลี่ยนผ้าโอ้ยเมื่อยเมื่อยแขน <laughs> งานหลายแต่ว่าบ่มีคนเฮ็ดจ้ะพี่น้องฝรั่งเมื่อยมีแต่ข่อยนี่แหละจ้ะ <laughs> อืม อืม อ่อนท้องวาบวาบ <laughs> มามาพี่น้องเอ้ยได้ปลาร้าปลาแดกบักพริกบักเกลือเข้าไปมันก็แซ่บตัวจ้ะ กินอาหารฝรั่งข่อยบ่อยู่ท้องดอกเด้อผู้ใดอยู่ก็อยู่โลดจ้ะ <laughs> มาได้อจ้ะเด้อนี่ หวานลงไป ข้าวปุ้นบ่เน้นเด้อจ้ะเน้นผัก บ่ได้มักข่อยเนี่ยผักหลายๆกินข้าวปุ้นจังแซ่บเด้อพี่น้องแม่นบ่จ้ะ มาเด้อมาเด้อ จังสอนทั้งมือบ่พี่น้อง อืม เบิดอย่างแซ่บอย่างนัว อืม สดเข้าไปปลาแดกจะได้มีแฮงเนาะพี่น้องอืม อืม อืม กะปิ อัน คุณสามีกับตาฮัก เห็นเมียทำงานเมื่อย เพิ่นก็ไปซื้อบักพริกมาให้ข่อย แต่บักพริกขี้หนูมาให้ข่อยพี่น้องก็บักพริกแดง <laughs> จินดา อยากได้บักพริกเขียวไหม พริกมันเผ็ด เผ็ดบ่แซ่บก็เลยว่าคือข่อยนะ อืม เพิ่นมาแซ่บจ้ะ อืม แจ่มผักซีมันก็แซ่บเลยพี่น้อง มาเด้อจ้ะ วันนี้บ่พ้นมือคือเก่าเนาะ อืม ง่ายมากกับส่วน นอนใส่มือน่ะพี่น้องอืม
Et des beaux cadeaux, vas-y. Pas mal.
อืม อืมข้าวปุ้น ก็พักอัน สะระแหน่แซ่บ นั่นมาจ้ะ หอดขิงหอดกระซ้ายสนะ มามาพี่น้อง เมื่อยคักเมื่อยแน่ข่อยยกแขนสิบ่ขึ้นเลยพี่น้องนี่ปวดแขน
Toujours ma table, c'est
อืมขอลืมผ่า เราก็ไปเอากระดาษไปน้องลืม <laughs> ลืม ปลากระป๋อง ก่อนใส่ใส่ก่อนสิสุกพี่น้อง
Non. Oui.
บ่อยากให้มันเละ เนาะ
On a pensé rapidement là.
แล้วเราก็ตำใส่น้ำนะคะ
Ah, mais ça, avec ton
ได้เป็นโตได้อรรถรสในการกินได้พี่น้อง เสือข่อยล้อมึงเด้อ <laughs> แล้วแต่คนมักอะเนาะ มักหลายผักหลายๆเนาะ อืม
Tu vas rappeler?
Et tu fais quoi? Tu fais un derby?
มีแฮง มีแฮงยาวยาว <laughs> ก็ยังเหมือนหมอนอาหารอยู่บ่พี่น้อง ตัวงอก ต้องเปล่ากิน น้ำซ้ำบ่ได้กิน ข้อยบ่มัก <laughs> กินหนู เผ็ดบ่แซ่บเนาะ แล้วแต่คนมัก อืม ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดจังแซ่บ หาเมนูเฮ็ดอยู่
Qu'est-ce que tu as fait le matin? Ah non, moi, je pas que c'est le juge. C'est qui un juge là-bas? Non? C'est ton cuillère? Je vais ton cuillère, cuillère. Cuillère et un tête de juge. Ouais. Il y a un gros service. Juge.
กินกับปุ่นคิดฮอดยามงานเนาะพี่น้องเนาะน้ำบุญยามงานแม่มาโฮมกันอยู่บ้านเนาะ ทั้งกินทั้งเว้า
Fait pour l'autre.
หัวม่วนแซวไปอีสานบ้านเฮา อืม ยามบุญยามงานมาร่วมกันกินโอ้ย แซ่บ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ฮอดบ้าน <laughs> แม่ข่อยมักมักกินข้าวปุ้น หลายหลาย เป็นยามเจ้าของหิวพี่น้องเอ้ย เป็นจังซี่เนาะพี่น้องคนเฮาน่ะ เฮ็ดน้ำหิวน้ำอยาก เต็มถาดหมู่ลู่อยู่ <laughs> จักกินเบิดบ่เบิด
Le matin.
อืม
Qu'est-ce que tu vas manger ce soir? Elle me dit que ça
อืมลูกโดด พี่ยินดีที่บอกพริกขี้หนู อืมมันเผ็ดแบบฉุนๆนะพี่น้องเนาะคิ้วๆมันบ่คือแบบพริกบ้านเฮาแหมน้อยสีเหลือง เขียวอ่อนจ้า
Maman, j'ai faim.
กินข้าวปุ้นบ่ล่ะอ่ะบะ
T'as tout mangé?
จะกินอันนี้เหรอบ่
Non.
เงยหน้าขึ้นได้ไหม ทำไม
C'est
ผู้ใดนี่ผู้ใดมาหยัง
chicha.
เป็นกระปุ่นว่าได้วะพี่น้องจ๋าเออไปหากระปุ่ น
Pourquoi t'as mis?
ใส่ไหมลูก ไปหากระปุ่นไหมเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากกินกระปุ่นเห็นแม่เพิ่นกินกระปุ่นวะ แซ่บบ่กระปุ่นอีหลามาข้าวปุ้นบ่ลูก อืมคนหน่อยมาข้าวปุ้น <laughs> เอากินกินบัดนี้เฮาโอ้ยเคิกพี่น้องไปเอาข้าวปุ้นมาให้เพิ่นมา
Mmh.
อยากเฮ็ดอันวิดีโอนำแม่ <laughs> ติดมือตัวลูกข้าวปุ้นกินกิน อืม อืม ครับ มาพี่น้องมา ได้เครื่องมันก็บ่แซ่บเลยพี่น้องอืม อืม
Mmh.
ชอบบ่
C'est bon?
ตัวแซ่บบ่
Toi?
ตัว
Toi?
<laughs> ตัว จะดึงหูแม่เลยขาดเด้ งามบ่
Oui.
งามบ่
Oui.
อืมหวีครับงาม งามกับวัน บอกดูงาม
Nam nam.
งาม
Nham.
เออ <laughs> งามหลาย
Nam rồi.
<laughs> งามหลายเด้อ
Ờ.
สอนภาษาอีสานพี่น้องเอ้ยเพิ่นฟังเข้าใจเบิดเด้จ้ะแต่ว่าเพิ่นเว้า <laughs> เว้าบ่ค่อยปานใด
Maman,
หืม
pourquoi tu manges pas nuit?
บ่มักซั่นบ่ เป็นหยัง สะระแหน่เออผักกินโลดอย่างเงี้ย ผัก สลัดกินได้อยู่บ่
Ça va, j'aime.
อืม
Moi, j'aime la salade.
อืม สลัด นางนางชอบกินผักบอก
Moi, ชอบกินผัก
<laughs> หมัว
Hein? C'est la
ทั้งไทยทั้งฝรั่ง
Non,
วนกัน
c'est la queue de la saucisse. Oh, c'est la queue de la sauce. Ça, c'est le premier, la tête, les autres. Et le premier.
อืม
Ah, elle est toute cassée.
ขออนุญาตสวยเบิดพี่น้อง
Oh,
คลิปข่อยคือสิยาวเหรอ แม่ปิดคลิปเด้อคลิปแม่ยาวแล้ว โอเค คลิปยาวยาว แซ่บพี่น้อง
Um.
กินเบิดนะจ้ะเสียดาย
อืมอืมอืม
เนาะ
อืมน้ำน้ำน้ำ
ยำยำ ต้องค่อยๆสวยค่อยเล่มได้พี่น้องกระปุ่นผักกินโดนๆเนาะกินผัก อืม อืม ทำไมปิดคลิปแล้วบัดเหรอ
อืม
เอาพี่น้องจ๋าอืมเอาจะให้ผักมา เอามา
พี่น้องจ๋า
ไปเรียกมาหาแม่ เอาละพี่น้องจ๋า
จ้า
สาวเดือนกับลูกขอไปโซย
อาจารย์เดินคือคุณครู
ไปโซยเบิดไปเล่มเบิดพี่น้อง
แดงไปแล้ว
อืมบอกนะแม่
อืม
คลิปมันยาวแล้ว
ที่มันยาวแล้ว
พอกัน
บกกัน
ข้างหน้าเด้อ
เนอ
ฝากกดไลค์กดแชร์
พักแล้วแดง
นำในเด้อจ้า เอาละพี่น้องจ้าพอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องมักกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สองแม่ลูกในเด้อจ้า
พิจนะครับ
สวัสดีจ้าลูกสวัสดีจ้า บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย ยกมือขึ้นได้ไหมล่ะคะ
สวัสดี